กราบสบายดีป้าลุง สบายดีพี่ป้าน้าอา สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน
โอ้ย เตะออกมาเบิดแล้ว
พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องหมวยป้าลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
บ่าวขวัญกำลังมาแต่หายิงหนูป้าลุงเอ้ย
หายิงหนูพี่น้องเอ้ย
ได้หนูสามสี่โต
ห้าโตหนูก็ได้
แม่น มาแล้วก็
หากินพี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่ามัน
มาแล้วก็พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าไปมัดข้าวถ่าป้าลุงเอ้ย ย่านฝนตก ขนกับน้องๆ สบายดีป้าลุงนะครับ
สวัสดีป้าลุง
แม่นเด้ <laughs> ข้าแต่อาย น้องกสิกาแน่จักบาทเนาะ ข้าวก็ได้ประมาณห้าสอบป้าลุงเอ้ย
หยุดบ่พึ่งเด้อ เลี้ยงบ่ทัน
ข้าวประมาณห้าสอบ คันสิได้เนาะป้าลุง แต่ก็ถ้าไปลุ้นนำกันเนาะว่าสิได้ฮอดห้าสอบหรือบ่ ข้าวในนี้แล้วก็โตเฮาเกี่ยวเมื่อวานนี่นำเนาะ
เลี้ยงบ่ทันบ่
เพิ่นก็เผาผลาญย่านฝนมาป้าลุงเอ้ย อย่างน้อยก็ได้ไว้จัก 10 สอบ ยังไคได้ถ้าว่าฝนมาก็เนาะ
ก็เรียกนั่นแหละประมาณ
เอากล้องใส่ให้มันเทียบกันเลยนะ
เบา
บ่ควรจัด บ่ควรจัดนำบ่ทัน คนค้นหลายกว่า
พ่อเฒ่าเพิ่นย้านฝนตกห้ำ เพราะว่ามันก็เอ้า เครื่องแสดงหนังกับพระเอกนะ
ต้องไม้วันนี้ตีลังกาลงฟิวว่าคอพับเลย ตายแล้วดิ
เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยป้าลุงเอ้ย มีเด็กน้อยโซลีลาตีลังกาลงจากรถไถ
เป็นพระเอกจริงๆ ล่ะ ไม่อยากเป็นล่ะ
มาหน่อยก็เก่งเก่งเก่งอยู่
อยากออกมา
น้องอย่าไปดราม่าได้ หมาน้อยเฮาขังใส่ซุ่มนะ แม่นว่าขังใส่หยังได ย่านรถเหยียบ
ย่านรถเหยียบ แต่คนก็ยังเมื่อกี้ก็ยังเกือบเลย
ถ้า
ขังไว้
เขาแล้วเฮาก็สิปล่อยเพิ่นออก เพราะว่า
แม่น
ขังไว้ย่านรถเหยียบ
รถไฟแล่นแล้ว
จังได๋ก็ไปพ้อกันบัดเดินทางแล้วก็บัดเฮาสิพาดข้าวเนาะป้าลุง ลุ้นนำกันว่าสิได้ข้าวจักสอบ
เฮาก็สิได้เอาข้าวไปสีกันแหละพี่น้องเอ้ย ย่านฝนตกห้ำ พ่อเฒ่าเพิ่นก็มัดข้าวอยู่นาพู้นพี่น้องเอ้ย ส่วนเฮาก็มาหาขนข้าวไปปั่น
มาบ้าน
ขี่รถอีแต๊กพี่น้อง ขี่รถอีแต๊ก ที่บ้านน้องหมวย น้องชายเป็นคนขับ กำลังพี่น้องเอ้ย กำลังสิสีข้าวบาดนี้ จักสิได้จักสอบก็มาลุ้นนำกัน โอ้ย หนทางพี่น้องเอ้ย เกิดเหตุบ่คาดคิดพี่น้อง
บ่ได้ บ่ได้
ไปหน้าก่อน ไปหน้าก่อน เฮ้ย หัวรถได้ หัวรถได้ มา มา หักไปพี่นะ โอ้โห โอ้โห หักแน่หัวรถนี่นะ มันไป
หักตะแกรงเลย
ค่อยมา หำ ค่อยมา
เกือบเชียว
งัวควายเข้ามาได้ ปิดทางแล้ว
หมดแล้ว เฮาเอาออกแล้วก็ เฮาออกแล้วก็เอารถคันนั้นออก
เกือบพี่น้อง เกือบชน <laughs> ยังนิดหนึ่ง โอ้ย
ตบบ็อก
ตลาดขี้โคลน
เอาแม่อันนี้
เออคน คนตัวนี้คนเลยมาคู่นี่คู่ที่คนนี่คนตัวนี้นี่ คนไปที่
คนตัวนี้แล้วพยายามมาพูดต่อตัวนี้ตัวเขานี่มันจะ
ทั้งเขานั่น พูดเขาย่าง ขึ้นลงขึ้นลง นี่มันกับกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
มันเขาปูคันปันก็รถ เพราะว่ารถคันนี้มันบ่ทันได้ปันเขาก็ได้เอาขึ้นรถ
คนตัวนั้นมาเมื่อแต่กระปูเขาย่างนี่แต่ขาคนใส่รถ
บ่อน ว่าเขาก็เสียเขาปูคันปันเลยเพราะว่าเขาในรถมันบ่ทันได้มี
ได้ให้กระปู
เขาต้นเทียกับปูเขาจุ่มนี่แหละเขาในหน้าตัวนี้
ตัวไหน
เออคันเห็นเขาปูคันปันเลยเพราะว่าในรถมันบ่มีตัวคน
มันบ่มีข้าวพ่นนี่
จะเอาเขาปูเขาปันก่อนมึงมีเขา
คนมาคนมาคนมาจะได้เสียขับ
ของใหม่
เพราะมันยังบ่ทันมี
ของใหม่
ไปแค่นี้ไปปู
โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้องมวยแบกบาดนี้
มีแต่แมงมุมของใหม่เนี่ย เลี้ยงกว่านี่ตายอย่าง
คนนำ ปั่นสิปั่นนำปะเลย
สบายดีพี่น้อง
บ่มีมือสบายดี ไปห้ามไปค้นครับ ถ้าพอเพิ่นมัดปะลุงเอ้ย พบเขานะครับ ยานบ่ทันผ่าพ้นปะลุงเอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนผ่าเนาะสรุปว่าเฮาสิได้จักสอบจักสอบเนาะ น้องมอดก็เฮ็ดคือกันปะลุงเอ้ย ลงมาค้นข้าวซอย โหบข้าว ซอยกันหลายคนจะได้แล้วไว ใครเป็นคนห้ามพูดตัวหน่อย ฝนตก <laughs> ให้บ่าวขวัญไปเป็นผู้แบก แม่น กำลังเริ่มมาแล้วป้าลุงเอ้ย ห้ามใส่สอบเด้มอน เด้ เดี๋ยวเอาไป ถ้าไปเขาแล้วไปเงินเถอะ ปิ่นบ่ถืกลม ผู้คนก็คนป้าลุงเอ้ย มัด ผู้คนมาก็คน ผู้ถิ่มขึ้นก็ถิ่ม ผู้ย่อก็ย่อ ปิ่นบ่ถืกค่ะ บ่าวขวัญเพิ่นป้าลุงเอ้ย สีข้าวครั้งแรกป้าลุงเอ้ย เกี่ยวบ่ทันได้หมด แต่ว่าสีก่อน ย้านฝนตกเนาะ ตั้งรถผิดทางป้าลุงเอ้ย ลมสู่กลับคืน เดี๋ยวเอาไว้สรุปกันเนาะป้าลุงว่าสิได้จักสอบเนาะ มาฮอดนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าลุงเอ้ย แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเป็นได้จักสอบเนาะ ก็เข้าไปเบิ่งนำกันป้าลุงเอ้ย ข้าวก็บ่อยากเต็มปานใดเนาะ ข้าวหมากกลาง อ่ะแม่ มันคือมีอันนี้นำ มันคือมีเม็ดมันออกมานำ
เออ มันตัวใดมันดีดนะ บดเป็นข้าวสาร
มีเม็ดออกมานำ
ตัวใดมันดีดนั่น มันก็บดเป็นข้าวสาร
เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ นับเบิ่งดูแม่ได้จักสอบ
ได้ห้าสอบ สอง สี่ หก แปด สอบ
สอง สี่ หก แปด เก้า เก้า บ่ฮอด 10 สอบซ้ำ บ่ฮอด 10 สอบซ้ำ เก้าสอบกับนำบ่าวขวัญถือน่ะเนาะ เก้าสอบปลาย โอ้ย ควันอุบควันเอา หุบเฟือง เปรม หุบเฟือง พาดข้าวแล้วเฮาก็หุบเฟืองเนาะ สีออกเพื่อว่าสิให้ข้าวมันออกหมดนะ ป้าลุงเอ้ย สังเกตเบิ่งลมพัดมาคืน จัก สามโปรยฝนนะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สำหรับในการปั่นข้าวของพ่อตากับแม่ยายพี่น้อง หลังจากที่ปั่นแล้วเฮาก็ได้อยู่ประมาณเก้าสอบพี่น้องเอ้ย เป็นข้าวขี้ลานสอบหนึ่ง แต่กับเพิ่นสิบ่ไล่ดอกข้าวขี้ลานพี่น้อง มาฮอดนี่บ่าวขวัญก็สิลาแต่เพียงเท่านี้ จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็บ่หลายอย่าห่างเลยจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี